สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนนิสาฟาร์มหรือสวนครูจีที่เรานำเสนอกับทุกท่านสวนนี้เป็นสวนที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่กับยาเชื้อราแบล็คแคทวันครับวันนี้ผมมาวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมาติดตาม ระยะที่เขาเรียกว่าฟื้นฟูต้นครับหลังที่จากตัดเก็บผลผลิตไปแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศในสวนชมบรรยากาศในแปลงครับว่าสวนที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทเราย้ำเราพูดคุยอยู่สม่ำเสมอครับว่าถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่อง ต้นคุณจะไม่โทรมนะครับต้นทุเรียนจะไม่โทรมกระบวนการฟื้นต้นกระบวนการดูแลฟื้นฟูต้นเข้าสู่ระยะการทำผลผลิตในรอบต่อไปเนี่ยจะง่ายมากถ้าคุณใช้ปุ๋ยแบล็คแคทและยาเชื้อราแบล็คแคทวันเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศ รวมๆครับวันนี้นะครับสภาพต้นเป็นแบบไหนยังไงนะครับใบต่างๆต้นยังไงนะครับให้เห็นกันชัดๆว่า หลังจากที่ตัดเก็บผลผลิตไปแล้วต้นโทรมหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนี่คือบรรยากาศโดยรวมครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมในสวนของ อ่านิสาฟาร์มของครูจีนะครับตอนนี้ก็มีการแต่งเขาเรียกว่าแต่งกิ่งลงด้วยแต่งเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับใบเยอะเกิน ใบเยอะจัดนะครับก็เลยต้องแต่งมาให้ดูสภาพเรื่องของใบนะครับ ความเขียวของใบนี่คือยังเขียวมากเนาะนะครับ ระยะนี้ก็คือระยะฟื้นฟูต้นนะครับส่วนนี้ก็เจอปัญหาเรื่องของต้องอพยพด้วยในช่วงที่มีการ เขาเรียกว่าความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนเนาะนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ว่าให้ดูสภาพโดยรวมครับให้ดูสภาพโดยรวมของสวนนี้แปลงนี้กันเลยนะครับเนี่ยใบก็ยังเขียวใบยังเขียวยังหนายังใหญ่ต้นเนี่ยสมบูรณ์มาก ดูเรื่องของกิ่งก้านสาขาครับเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหประทับใจมากนะครับอย่างที่บอกกับทุกท่านเสมอครับว่าถ้าคุณใช้ปุ๋ยแบล็คแคทคู่กับยาเชื้อราแบล็คแคทวัน กระบวนการหลายๆกระบวนการเนี่ยลดไปเลยเนาะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับโครงสร้างต่างๆความสมบูรณ์ต่างๆเนี่ยโอ้ชัดเจนมากนะครับเรื่องของใบยังดีมากนะครับความเขียวความที่สำคัญปัญหาเรื่องของโรคเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะครับนี่ ไม่เจอจริงๆเรื่องของโรคครับ แปลงนี้ไม่จำเป็นต้องขูดต้นและทายา นี่นะครับ กระบวนการเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ต่อเนื่อง ปุ๋ยแบล็คแคทแบบยาเชื้อราแบล็คแคทวันนะครับแปลงนี้ก็ ยังอยู่ในกระบวนการของการ เขาเรียกว่าบำรุงดูแลเพื่อที่จะทำผลผลิตในรอบต่อไปท่าน ผู้ชมหรือใครที่กำลังติดตามเรื่องของปุ๋ยแบล็คแคทนะครับให้ดูเลยว่า เนี่ย ถ้าสภาพนี้นะครับสภาพแบบนี้ในวันนี้นะครับกับการทำผลผลิตในรอบต่อไปท่านคิดว่ามันจะง่ายไหม มันจะง่ายไหมนะครับ เพราะว่าใบเนี่ยก็ยังดูดีเลยต้นนี่สมบูรณ์มาก เนาะนะครับ ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แค่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคท แบบต่อเนื่องที่เราแนะนำนะครับ นี่ ใครที่ติดตามอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจกด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามไว้เรื่องราวเทคนิคดีๆนะครับ ก็จะนำมาแบ่งปันให้ท่านสม่ำเสมอ ในระยะนี้การฉีดพ่นปุ๋ยแบล็คแคทเนี่ยทำแบบไหนนะครับ ในระยะนี้การฉีดพ่นปุ๋ยแบล็คแคทท่านฉีดที่ใบ นะครับ ที่ใบลำต้นและ ลงดิน ให้ชุ่มนะครับ ลงดินให้ชุ่มๆนะครับ ลงดินชุ่มได้เลยนะครับ ในช่วงนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำผลผลิต เราทำให้ต้นสมบูรณ์สะสมอาหารก่อนที่จะออกผลผลิตที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านใช้ปุ๋ยแบล็คแคทท่านจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้หญ้า ในรอบโคนต้นเนี่ยนะครับหญ้าในรอบโคนต้น สภาพหญ้าเนี่ยจะเป็นหญ้าที่แบบว่า เขาเรียกว่าสภาพหญ้าที่ที่ดีไม่บ่งบอกถึงว่าสภาพ ดินในต้นเนี่ยเป็นกรดนะครับนี่ นี่แต่ก่อนจะเจอหญ้าแบบนี้ค่อนข้างที่เยอะมาก เนี่ย หญ้าแบบนี้ค่อนข้างที่เยอะเยอะมากนะครับนี่ แต่ตอนนี้หญ้าเหล่านี้เริ่มที่จะหมดไป มันบ่งบอกถึงถึงสภาพ ดินในแปลงเนี่ยดีขึ้นนะครับนี่ บอกเลยว่าแปลงนี้คือแปลงครูจีนะครับสวนครูจีที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทแบบต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็ติดตามได้หรือใครที่อยากเข้ามาชมสวนอยากมาดูสวนแปลงนี้นะครับมาได้ที่บ้านสำโรงใหม่ไทยเจริญ ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับปักหมุดมาได้เลยนะครับแล้วมาชมมาพูดคุยกับคนที่ดูแลสวนพี่ศรีวิไลได้เลยนะครับว่า ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงหรือไม่นะครับกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านสำหรับคนที่ทำสวนทุเรียนเนาะนะครับหรือสวนอย่างอื่นถ้าท่านสนใจเรื่องราวของปุ๋ยแบล็คแคทและยาเชื้อราแบล็คแคทวันติดต่อมาได้เลยเรายินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำยินดีนำพาท่านให้ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ